ความทนทานลดแรงสั่นสะเทือนได้จริงนะฮะ คือไซส์แบบระดับ Luxury Hotel เลย โห บ้า ผมไม่เชื่อว่ามันราคาแบบไม่ถึง 20,000 อ่ะตัวเนี้ย สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมหมิง Sleeping Bro คู่นอนที่เคียงข้างคุณ อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวที่นอนที่บอกได้เลยว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นที่ฮอตฮิตมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือที่นอน King koil รุ่น Patricia นั่นเอง และเหมือนเดิมๆนะครับ ช่วงแรกผมจะสรุปสั้นให้เพื่อนๆ ที่มีเวลาน้อยเพราะต้องเอาเวลาไปหากิ๊กนะครับ ก็ <coughs> สำหรับตัว Patricia นี้นะครับ ก็จะเป็นที่นอนโครงสร้างเนี่ยเป็น Pocket Spring เสริม on top ด้วยยางพารานะครับผม feel ของเขาเนี่ยก็จะมีความนุ่มกำลังดีจะไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะครับ ระดับความนุ่มที่ทางแบรนด์ให้เนี่ยอยู่ที่ 2 เต็ม 7 นะครับสำหรับตัว Patricia นะครับบอกได้เลยว่าถึงแม้เขาจะนุ่มเนี่ย feel มันไม่ใช่นุ่มยวบเลย มันเป็น feel ที่นุ่มเพื่อโอบรัดตัว คือเหมือนมันนุ่มไปจนเส้นหลังเราเนี่ยตรงเป๊ะอย่างนี้ปุ๊บมันจะหยุดนุ่มปุ๊บแล้วก็มีตัว Pocket Spring ดันขึ้นมา เพื่อที่จะให้กระดูกสันหลังของผมเมื่อกี้เนี่ยอยู่ในแนวระนาบแบบขนานกับพื้นผิวโลกกับเพื่อนๆ 90 องศาเวอร์ปะแต่จริงๆครับขนาดผมหนัก 80 กิโลนะเพื่อนๆ ตัวนี้ยังเอาอยู่ และตัวนี้นะครับมีความหนาอยู่ที่ 12 นิ้ว ซึ่งเพื่อนๆครับ 12 นิ้วนี่คือไซส์แบบระดับ Luxury Hotel เลย ราคาของเขาก็จะอยู่ที่ 20 แบงค์เทามีทอนอีกแล้วครับ โอ้โห หนา 12 นิ้ว แล้วชั้นวัสดุภายในใน spec sheet เขาเนี่ยบอกมาแบบแน่นมาก ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้หมดนะเพื่อนๆ มันเยอะมากๆเลยนะครับ และตัวนี้เนี่ยจะมีการรับประกันอยู่ที่ 10 ปี เป็นการรับประกันโครงสร้างนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกรายละเอียดของเจ้าตัว Patricia King koil กัน และถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้จัก King koil นะครับ บริษัทที่ซื้อลิขสิทธิ์ King koil เนี่ยเขาได้รวบรวมแบรนด์ชั้นนำกว่า 3 แบรนด์นั่นก็คือแบรนด์ Dream Master King koil แล้วก็ Sleep Happy นะครับ ซึ่งเราบอกว่าแบรนด์ King koil เนี่ยเป็นแบรนด์แรก ๆ เลยนะครับ ที่เริ่มทำตัวที่นอนสุญญากาศ นั่นก็คือใช้เครื่องจักรนะครับ บีบลงมาความหนักแรงเนี่ยอยู่ที่ 50 ตันเลยนะเพื่อนๆ พอบีบปุ๊บจากที่นอน 12 นิ้วอย่างเงี้ยเหลือเพียงแค่นิ้วถึง 2 นิ้วแค่นั้นเองบวกลบนิดหน่อยนะครับแล้วก็เอามาม้วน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 ใส่กล่องแบบสะดวกมากๆ เอาเป็นว่าการขนส่งเนี่ยสะดวกมากๆเลยนะครับ เริ่มกันที่ชั้นวัสดุผิวบนนะครับ ตัวผ้าหุ้มที่นอนของเขาเนี่ย ตัวนี้เขาจะทำจาก bamboo fiber หรือว่าใยไผ่นะครับ ซึ่งใยไผ่เนี่ยจะเป็นใยที่ความละเอียดอ่อนมาก มีความนุ่ม มีความลื่นนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของเขาเนี่ยคือการที่ทำให้ผิวเราไม่แพ้ง่าย โดยผลิตภัณฑ์ที่จะใช้พวกใยไผ่พวกนี้เนี่ยจะเป็นพวกแพมเพิร์สเด็ก เสื้อผ้าเด็ก หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ผมไม่ชอบมากๆนั่นก็คือ บราผู้หญิงนั่นเองไม่ชอบครับไม่ชอบให้เขาใส่และจากที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นก้อนตรงนี้แบ่ง layer เป็น2ชั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับตัว top ด้านบนของเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับ topper นะครับเสริมความนุ่มตัวนี้นะครับเขาก็จะทำมาจากตัวโฟมตัวอะไรเป็นชั้นวัสดุหลายอย่างมากนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักการสปริงตัวการรองรับสรีระของเรานะครับและก็ยังเป็นชั้น comfort layer ที่ช่วยให้เวลานอนลงไปเนี่ยรู้สึกนุ่มสบายแต่ว่าไม่ยวบนะครับชั้นต่อมานะครับอยู่ระหว่างโครงสร้างสปริงกับตัว topper นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นชั้นยางพาราแท้ 100% นะครับเพื่อนๆเป็นยางพาราที่ผ่านกระบวนการแบบทะเลนะครับหรือว่าเป็นยางพาราที่มีคุณสมบัติที่นุ่มเด้งและเบานะครับและที่สำคัญให้ความคืนตัวที่รวดเร็วดีงามมากๆเลยนะครับสิ่งที่ทำให้มันมีความเบาได้คืออะไรรู้ไหมมันคือตัวรูพรุนที่อยู่ในตัวยางพาราที่มันมีรูพรุนแบบนับไม่ถ้วนนะเพื่อนๆมันทำให้อากาศถ่ายเทเข้าไปได้ง่ายด้วยนะครับจะทำให้ตัวที่นอนเนี่ยไม่อับชื้นด้วยเช่นกันและโครงสร้างที่สำคัญที่สุดสำหรับเจ้าตัว Pocket Spring ตัวนี้นะครับนั่นก็คือระบบ Pocket Spring นั่นเองหรือทาง King Koil เนี่ยเขาเรียกว่า Crotec Spring นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำงานอิสระของสปริงเลยก็คือสปริงแต่ละตัวจะถูกห่อหุ้มด้วยผ้าเป็นชิ้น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 ไปนะครับซึ่งตัวสปริงของเขานะครับจะทำมาจากคาร์บอนคาร์บอนเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติของความเบาและก็ไม่เกิดสนิมนะครับและที่สำคัญยังมีความแข็งแรงกว่าเหล็กด้วยนะฮะความหนาของสปริงเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2.1 ถึง 2.4 มิลลิเมตรตัวนี้เนี่ยยิ่งความหนาของสปริงเยอะเท่าไหร่ความทนทานของที่นอนก็จะสูงขึ้นและก็ความแน่นของที่นอนเนี่ยก็จะมากขึ้นตามค่า K สปริงด้วยนะครับและนอกจากสปริงที่ทำงานแบบอิสระแล้วนะครับตัวนี้เขาก็ยังมีชั้นของโฟมอัดแน่นที่ล้อมรอบตัวโครงสปริงอีกทีนึงนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเสริมในเรื่องของ ความทนทานโอ้โหดูดิเจาะไม่เข้าเลยนะครับคือที่นอนสปริงถูกๆส่วนใหญ่นะครับพอจับเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเจอโครงสปริงเลยถูกไหมแล้วมันจะทำให้แบบตัวสปริงเนี่ยผิดรูปได้ง่ายขึ้นนะครับและนอกจากนั้นไอตัวโฟมตัวนี้เนี่ยก็ยังป้องกันไม่ให้ที่นอนมันยุบด้วยนะครับเพราะเวลาเรานอนนะเพื่อนๆเราก็ต้องนั่งก่อนถูกไหมอุ้ยสูงจัดอะผมต้องเขย่งเลยดูดิเนี่ยต้องเขย่งขึ้นสูงจัดสำหรับคนสูงอายุนะครับเวลาลุกนั่งอะไรเนี่ยมันก็จะง่ายเห็นไหมไม่ต้องงอเข่าเลยโบ๊ะเวลานั้นก็บื้ออย่างนี้เลยมันมีใครไหมครับที่จะไม่ย่อก่อนไม่มีนะครับอย่างนี้เหรออย่างนี้มันก็ได้แต่ว่าปวดหลังอยู่ และชั้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นชั้นใยสังเคราะห์ที่ไว้รองรับส่วนประกอบต่างๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สปริงนะครับทิ่มออกมาทะลุมาจนถึงชั้นใยไผ่ด้านล่างนะครับผมต้องบอกเพื่อนก่อนนะครับตัว Patricia เนี่ยจะเป็นที่นอนนอนฝั่งเดียวซึ่งข้อดีของที่นอนนอนฝั่งเดียวเนี่ยคืออายุการใช้งานมันจะยาวนานกว่าที่นอนที่นอนแบบ2ด้านเพราะว่าเขาคิดมาแล้วนะครับว่าในส่วนล่างสุดควรจะเป็นฐานใช่ไหมฐานเนี่ยความสามารถต้องรองรับน้ำหนักได้เยอะชั้นต่อไปก็จะเป็นชั้น layer ที่นุ่มขึ้นเรื่อยๆนุ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นชั้น comfort layer ปัจจุบันนะครับที่นอนส่วนใหญ่เลยถูกออกแบบมาเพื่อให้นอนสำหรับแค่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะฮะ และสำหรับน้อง Patricia นะครับที่เพื่อนๆเห็นว่าเขามีขอบคุ้นอยู่เนี้ยบอกเลยว่าขอบคุ้นเขาเนี่ยจะไม่รบกวนการนอนแน่นอนเพราะว่าเขาเบ้ลงมานะครับไม่เหมือนของผมที่ตรงเด่งไม่เบ้ซ้ายหรือเบ้ขวาเลย ครับนี่ขอบคุณเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีขอบกุ้นตรงด้านล่างตัวที่นอนนะครับซึ่งไม่ได้มีผลต่อการใช้งานแน่นอน 100% แต่ระวังนะครับสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยคือมันไม่มีขอบเขตของการนอนนอนไปนอนมาอาจจะลื่นล้มตกลงไปได้นะครับสบายเกินว่างั้นเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการใช้งานนะครับโอ้โหคือมันก็นุ่มนะแต่มันก็แน่นนะอีหยังวะมันไม่ได้นุ่มเกินไปอ่ะนี่ขนาดผม80โลนะเนี่ย แป๊บนึงครับเพื่อนๆผมเริ่มรู้สึกแล้วคือผม80โลใช่ไหมนอนช่วงแรกมันจะยังไม่ยวบแต่ว่าถ้านอนไปสักพักเนี่ยผมรู้สึกว่าก้นผมเริ่มลงไปเยอะแล้วอาจจะปวดหลังได้นะครับ อุ้ยนอนตะแคงอันนี้ feel good มากเลยอะ good จริงอะ good จริง good night เลยละกัน โห และอีกอย่างหนึ่งนะครับของระบบสปริงอิสระเนี่ยคือเวลาคู่นอนเราเนี่ยขยับตัวเราจะไม่รู้สึกนะครับเพราะว่าการทำงานของสปริงเขาจะทำงานไม่พร้อมกันไม่เหมือนพวก ball nail spring ที่มันเชื่อมติดกันทุกตัวนะครับเพื่อนๆโอ้โหมันนุ่มแบบนุ่มนุ่มสบายบ้าผมไม่เชื่อว่ามันราคาแบบไม่ถึง 20,000 อ่ะตัวเนี้ยนี่มันที่นอน feel โรงแรมเลยนะครับเพื่อนๆแต่สำหรับเพื่อนๆที่น้ำหนักเยอะเนี่ยแล้วเป็นคนชอบนอนคว่ำหรือนอนหงายเนี่ยอันนี้อาจจะต้องลองมาดูอีกทีนึงนะครับว่านอนไปแล้วสักประมาณ 10-20 นาทีเนี่ยเรารู้สึกปวดเมื่อยไหมปวดหลังไหมอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสายนอนตะแคงไม่ว่าจะซ้ายจะขวาอย่างเงี้ยผมว่าผ่านนะครับปรับความสูงกันนิดนึงครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมจะมาทดสอบแรงเด้งเวลาสั่นสะเทือนให้เพื่อนๆดูครับว่าเพื่อนๆสายกิจกรรมเนี่ยจะชอบไหมที่นอนแบบนี้ ตัวนี้ไม่ค่อยเด้งอ่ะเพื่อนๆคือมันเด้งแต่ว่ามันแบบถ้าเป็นที่นอนสปริงทั่วไปอ่ะเด้งขึ้นบนปุ๊บบึ๊บแรงมันจะแบบช่วยกันโยกเหมือนชิงช้าเพื่อนๆยิ่งไปยิ่งไปมันก็จะแบบยิ่งโยกยิ่งโยกแต่ว่าตัวสปริงที่เป็นอิสระตัวนี้เนี่ยคือมันเด้งแค่ตรงนี้ไอ้ส่วนข้างๆมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นแรงช่วยเสริมเด้งหรืออะไรเลยมันก็จะเด้งแค่ตรงกลางซึ่งเวลาเด้งอ่ะสปริงหลายๆตัวเวลามันเด้งพร้อมกันอ่ะแรงเด้งมันเยอะกว่าอยู่แล้วถ้า pocket spring แรงเด้งแรงถีบกลับมันจะน้อยแปลว่าลดแรงสั่นสะเทือนได้จริงนะฮะ ในเรื่องของการรับประกันนะครับตัวแบรนด์ King Koil เขาจะรับประกันอยู่ที่ 10 ปีเลยนะเพื่อนๆซึ่งจะเป็นการรับประกันตัวโครงสร้างนะครับแบรนด์ส่วนใหญ่เขาก็จะรับประกันโครงสร้างทั้งนั้นแหละครับจะไม่ค่อยมีแบรนด์ที่เปลี่ยนตัวใหม่ให้เพราะว่าที่นอนเนี่ยเวลาตรงไหนเสียมันสามารถซ่อมเป็นจุดไปนะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหมดมันคือแบบเป็นการเวสวัสดุไป แบบเสียเปล่านะครับเพื่อนๆและอีกอย่างที่นอนเนี่ยมันมีอายุการใช้งานเนี่ย10 ปีขึ้นไปอยู่แล้วไม่งั้นเขาไม่รับประกันถึง10 ปีหรอกครับเพื่อนๆอย่างที่นอนที่ผมใช้อยู่ตรงนี้ก็เกือบ20 ปีแล้วนะครับยังไม่พังเลยย้ำกันอีกรอบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจรุ่น Patricia ตัวนี้อยู่ในราคาแค่ 20,000 บาทมีทอนโอ้โห ที่นอนหนา 12 นิ้วขนาดนี้ไม่ถึง 20,000 และอย่างที่ผมแนะนำไปในทุกๆคลิปนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนที่จะซื้อที่นอนสักหลังเนี่ยมันก็เหมือนกับการลงทุนนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยใช้ระยะเวลา1/3ของชีวิตนะในการนอนนะเพื่อนๆการจะซื้อที่นอนสักหลังเนี่ยควรเป็นที่นอนที่แบบมัน perfect สำหรับเราอะซึ่ง perfect สำหรับเราไม่ได้แปลว่าจะ perfect สำหรับคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนนะครับก่อนจะซื้อที่นอนแนะนำว่าควรไปลองนอนเยอะๆควรไปลองดูในช็อปหรือว่าในโชว์รูมที่เขามีให้เพื่อนๆเนี่ยทดลองนอนหลายๆแบบแล้วก็ถ้าให้ดีไปกว่านั้นนะครับก็คือมีหมอนให้ลองด้วยหมอนหลายๆแบบเลยเพราะว่าสรีระในการนอนเนี่ยมันเชื่อมกันอยู่2อย่างเท่านั้นเองนั่นก็คือความหนาแน่นของหมอนกับความหนาแน่นของที่นอนนะครับพอค่ามาตรฐานตรงนี้เนี่ยมันพอดีและเราอาจจะปรับให้มันนุ่มขึ้นนิดหน่อยหรือว่าแน่นขึ้นนิดหน่อยตามรสนิยมในการนอนของเราเนี่ยไม่ผิดไม่ได้ส่งผลเสียต่อร่างกายเราด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามหรือมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับทุกอย่างเกี่ยวกับการนอนนะครับให้หมิงนะครับเป็นคู่นอนที่เคียงข้างเพื่อนๆนะครับสามารถปรึกษามาได้ไม่ตลอด24ชั่วโมงนะครับให้ผมได้นอนบ้างนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้มาพูดคุยมาคุยเล่นกันก็ได้ครับเพราะว่าผมเหงานะครับแฟนก็ไม่มีนะครับคู่นอนก็ไม่มีขอไปนอนกับเพื่อนๆได้ไหม <laughs> ติดต่อเข้ามาตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยสนใจจะซื้อที่นอนสักหลังนะครับอยากจะให้เข้ามาแวะดูในช็อปเล็กๆของหมิงหน่อยละกันนะครับตรงนี้นะครับเป็นเว็บไซต์ของผมเองนะครับที่ผมสร้างขึ้นมาซึ่งราคาบอกไปในทุกคลิปแล้วว่าจะถูกกว่าทั้งแอปส้มแอปฟ้าแอปทุกแอปเลยเพราะว่ามันจะไม่มีค่า GP หรือว่าค่าบริการนั่นเองโดยผมนะครับจะเอาค่า GP ตรงนั้นเนี่ยมาใส่เป็นโค้ดส่วนลดให้เพื่อนๆเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ที่นอนที่คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับสำหรับวันนี้ Patricia ก็ขอลาเท่านี้ก่อนนะคะขอตัวไปนอนก่อนนี่ตี 4แล้วเพื่อนๆบายเจอกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย